Godzilla x Kong The New Basic Imperial นะครับ ขอเป็นเปลี่ยนชื่อเป็น Kong the New Imperial นะครับ เพราะว่าพี่ก็อดซิลล่าเรามีบทบาทน้อยมาก ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอย่ารีวิวหนังอะไรผมมีอะไรบอกคุณว่าช่องผมโดนรายงานและไม่สามารถลงคลิปได้หลายวันยิ่งคลิปที่ผมตัดอยู่ดูสี ทำไมผมหมดไฟในการตัดก็ ช่างเถอะ
You are my sunshine.
ผมผิดเอง มาเริ่มใหม่กันเถอะ Godzilla x Kong ในภาคนี้เป็นหนังแค่ดูออกมันพอนะครับฉากต่อสู้ก็มันเพลงประกอบก็สวย CG ก็ถือว่าดีนะครับบทบาทของพี่ก๊อตในภาคนี้ถือว่าน้อยมาก ตื่นมาไปตบไคจูเสร็จดูดพลังแล้วก็นอน แล้วก็ไปช่วยคองช่วงท้าย ตัวหนังภาคนี้พูดถึงคองที่ออกเดินทางไปใน Hollow Earth หาบทเด็กกับมันตัวเนื้อเรื่องรู้สึกดูเฉยๆนะ แต่ข้อดีคือทำให้เราพาไปสำรวจโลก Hollow Earth นะครับโดยรวมสำหรับผมมันเป็นหนังที่ดูมันมากสนุกสนานดีนะครับ แต่มีข้อติอย่างเดียวนะครับใครออกมาจากหลุมนะครับ คือตัวหนังได้บอกเลยว่าเฮ้ย Hollow Earth ก็มีใต้ Hollow อีกทีประเด็นคือมันเป็นลิง แล้วลิงตัวไหนที่ออกมาได้ไหมคือตัวร้ายภาคนี้คือสกาคิงใช่ไหมสกาคิงอะมันอยากยึดของลูกแล้วโดนพี่ก๊อฟเตะลงหลุมไปกับลูกน้องมันใช่ไหมแล้วประเด็นคือตัวหนังเมื่อมันเฉลยไหมหรือผมไม่รู้เองนะคือประเด็นคือสมมติว่าลูกน้องออกมาจากหลุมได้ใช่ไหมแบบมันก็ไปบอกลูกพี่มันอะแต่ตัวหนังก็ไม่กล่าวถึงอะไรสำหรับผมว่านี่คือข้อติเล็กๆนะสำหรับบางคนว่าเฮ้ยมันเฉยๆนะคือแบบพูดยังไงเดียพูดยากนะคือมันตัวอย่างกล่าวถึงว่าเฮ้ยสกาคิงนี่เก่งแน่นอนมาจริงๆก็เก่งนะครับคือความเก่งมันคือความฉลาดของมันที่สามารถใช้แบบกองทัพลิงวานอนได้แล้วก็แบบลิงภาคเนี้ยแบบคองเราเจอแบบพวกเดียวกันแบบที่มีสมองเหมือนกันแบบใช้โล่เป็นใช้อาวุธเป็นนะพวกเนี้ยก็ถือว่าตึงมือสำหรับคองนะครับโดยรวมผมให้หนังนี้6 เต็ม 10
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when sky.